ครับนานานักตกปลาทุกๆท่านครับวันนี้พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่อง somchat fishing Thailand ครับนักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติวันนี้เข้าสู่ที่ อี พี ที่สองร้อยหกสิบเก้าหน้าอ่างเก็บน้ำภูไซครับ อ่าวันนี้มาฉายเดี่ยวครับวัน พฤหัสบดีวันที่หกนะครับผมเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับหน้าอ่างเก็บน้ำภูไซเดี๋ยวมา ลงหลิวระยะสี่ห้ากันนะหนึ่งคันครับแล้วก็เล่นสปิวเปิดนะครับผมอ่า มาลุ้นกันว่า จะมีตัวสวยๆหรือเปล่าครับคอยติดตามรับชมครับ
Ayy, I'm rolling clean off a beam in the drop. Voices in my head, they telling me to stop. Ayy, got twenty G's for the keys to the. What do you do when Captain turn your lover to a op? Ayy, I'm rolling clean off a beam in the drop. Voices in my head, they telling me to stop. Ayy, got twenty G's for the keys to the. What do you do when Captain turn your lover to a op? Ayy, I'm in the island on a Wednesday. Laid back, coolin', kicking feet up like a sensei. Juju hit my line like what you want, babe. Hit her with the script like working out with Hervey. No way, I'm at the gym, you at the gym. It's a small world, I might just have to link with you and him. Uh, Look up at this girl like, let me get my words right. Cause if she catch me with you, then we going down like Suge Knight. I got a plan, you take your bag like that, then we gon' hit that gas. Make a U-turn, hundred miles on the ninety. Gotta pray to God that we just do not crash. Okay, okay, acting O C like I just tried. Hey, shorty the school to my rock, and I'm not talking about Jack Black. Hey.
ปลานิลเข้าแล้ว ปลาอะไร
นี่
นี่ อันนี้สองนิ้วก็พอนี่สามนิ้ว
อืม
เลยสด <laughs> ขนาดนี้ก็โอเคเหรอ
อืม เอาหมด
เอาหมด
อืม
ผมโตโตที่นี่นะผมไม่เอาแต่ว่าผมปลาให้อยู่กรุงเทพสนามบินอ่ะชอบเยอะ
เออ ตรงคลองอ่ะ
ใช่ใช่ต้องคงอยู่
ตรงคลองสุวรรณภูมิ
ใช่ใช่ใช่ ชอบก็เต็มเลย
อืม ตกปลาได้นี่เอาไปกินเองเหรอทำกินเองเหรอ
เป็นบางบางตัวกันเองเป็นบางตัวให้ให้เราน้องหมด
อืม
โอ้ยผมตัวเย็นเติม
อ๋อ
ปลาตัวตัวเย็นเยอะมาก
<laughs> ดีแล้วไม่ต้องซื้อกิน
เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์เราผมเป็นพี่กับน้องสองคนเนี่ย
อืม
อืม โทษนะฮะ ไม่ทัน เป็นกุ้งเขาเป็นเก่งกุ้งเก่งอาหารเหยื่อปลา
ใช่
เก่งกุ้งใช่ไหม
ครับ
ไม่ใช่เหยื่อปลา
เหยื่อปลาด้วย
กุ้งเลย
ส่วนใหญ่กินกุ้ง
ใช่ใช่ตัวใหญ่เก่งกุ้งนะ
ถ้าปลานิลนะ
ใช่ปลานิลตัวใหญ่ๆตัวเก่งกุ้ง ปลาปูตัวเก่งกุ้งนะ
อายุเยอะแต่ยังไม่แก่เลยนะ โอ้ปลาทู
ปลาอะไรนะ
ปลาทู
ปลาทูอ่ะ
เออปลาทู สองตัว
เป็นผู้ ผู้ใช่ไหม
เออทู
ปลาฟีฟี ฟี ไม่ทัน ทำยากตัวเล็ก
อ่า ที่จีนมีปลาตกเยอะไหม
อ่ะ
<coughs> ที่จีนมีที่ตกปลาเยอะไหม
เยอะตั้มผมเยอะมาก
เหรอ
ตั้มผมหน้าหลังมีที่ตบาเต็ม
อืม
ตั้มผมไม่มีภูเขา
อืม ยังไม่หมดตัวเล็ก
跟เราใช้กุ้งกัน
อืม โอ้มาตัวสวยละ อืมสวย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 
ไม่สวยอ่ะ
ถ้ากุ้งอ่ะมันจะไวปลานิล
วันนี้เป็นเป็นกุ้งใช่ไหม
ครับผมตอนนี้ก็มาถึงจุดสิ้นสุดของคลิปในวันนี้แล้วนะครับ ในปีที่สองร้อยหกสิบเก้าหน้าอ่างเก็บน้ำภูไซครับผม วันนี้ปลานิลน้อยกวนจัดครับผมต้องใช้เหยื่อสดครับเหยื่อสดก็ไม่ค่อยมีครับผมพอได้ตัวไปครับทั้งนิลทั้งตะเพียนครับผม เดี๋ยวเราก็ทยอยเก็บเบ็ดกลับบ้านนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูปลารวมกันครับผมจุดสิ้นสุดของคลิปแล้วนะครับมามาดูปลารวมกันครับผม นี่ครับผม ได้ไม่ค่อยเยอะครับผมปลาวันนี้ครับปลานิลเล็กกวนนะครับผมได้ทั้งนิลทั้งตะเพียนนะครับพอได้สักสี่ห้าโลมั้งครับผม ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับกับน้าชาติฟิชชิ่งครับใน อี พี ที่สองร้อยหกสิบเก้าครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ